Kumsak channel
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ บ่าวกึ่มอีกแล้วครับ กึ่มก็จะมาวันนี้จะมาสอนวิธี ทาสีท่อ PVC ให้ติดทนนาน ว่าท่อท่อ PVC เนี่ยเขา อ่า เคลือบผิวมันมันนะครับถ้าทาสีมันก็จะไม่ค่อยติด วิธีที่จะทำให้มันติดทนนานก็คือเราใช้กระดาษทราย วันนี้จะมาสอนวิธีก็คือขัด ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ ขัดผิวมันๆนะครับ กระดาษทรายก็ใช้กระดาษทรายละเอียดหน่อยนะครับผมเป็นเบอร์เบอร์สองใช่ไหม ครับผิว อ่าเนี่ยนะครับผิวมันจะมันๆอย่างเงี้ยเนาะก่อนที่เราจะขัด ผิวก็จะมันท่อ PVC แล้วก็จะมาขัดตรงนี้ขัดเสร็จมันก็จะเป็น
ได้ทำแบบดีได้เลย เรียก
เนื้อขุ่นๆขึ้นมา
ข้างเดียว
เนื้อขุ่น
นี่
ๆแล้วก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดให้ทั่ว
เด็กกินด้วย ไอ้ลงหลอลงหนึ่ง คน ไม่เป็น
พอขัดเสร็จนะครับเราก็จะมา ทำความสะอาด
อาจารย์คิดว่าไม่ใช่กระดาษเลย
ความสะอาดก็คือ เอาฟองน้ำ ฟองน้ำชุบน้ำนะครับเช็ด
เด็กได้
เช็ดแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนค่อยทาสีนะครับ เช็ดเช็ดเอาฝุ่น
เป็นกี่ชั่วโมง
เอาฝุ่นออก
นานเท่าไหร่ก็บอกด้วยสิ
ฮะ ก็เช็ดก็ร้อยแห้งครับร้อยแห้ง อ่าเช็ดฝุ่นออกฝุ่นที่เราขัดนะครับจะมีเศษฝุ่น
มันนานเท่าไหร่
เศษผง
นี่จะทำให้มัน
เช็ดให้สะอาดแล้วค่อยทา หลังจากที่เราใช้กระดาษทรายขัดแล้วก็ ใช้ฟองน้ำเช็ดทำความสะอาดเสร็จนะครับเพื่อปล่อยไว้แห้งๆ
ไปแอบดูที่เธอสิเอ่ย
หลังจากนั้นก็มาทาสี
ดัดเลยตกเลยไป
ผมใช้แปรง ทาไปเลยนะครับ
ดัดเลย
นี่เป็นสีดำ สีดำ ทาสักสองรอบ
อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
ทาไปเลย นี่จะทำเสาครับ
ทำอะไรนะ
ทำเสา
ลงไม่ได้ ไปอย่างไม่ไม่จ้ะ
เริ่มสวยแล้วครับ เริ่มสวยแล้ว ไม่ต้องทาสักสองรอบรอบแรกอาจจะสีไม่กินหมด
มันเรียกว่าไหม เด็กนี่น่าเลย
สวยครับสวย อันนี้เป็น ท่อ PVC สองนิ้วครึ่งนะครับแบบหนา
ลงเลย
หนาอันนี้เป็นสีดำสีน้ำมัน
นะ อุ้ม อุ้มมัน
สีน้ำมัน
นะ ลงบันไดลงบันได นะ
เหมือนเหล็กเลย
ลงบันไดไปลงบันได
ทาเสร็จก็เหมือนเหล็กเลย ครับทีนี้ก็ทาสีเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งไว้
คือบ่บอกนะ
ก็ตากแดดไว้นะครับให้สีมันแห้ง
สีเสร็จแล้วบอกว่าวันที่เท่าไหร่แล้ว
นี่
<laughs> วันที่เท่าไหร่แล้ว
ถ้ามองดูเผินๆเนี่ยก็เหมือน เหล็กนะครับมองไกลๆนะอย่าไปมองใกล้ <laughs> มาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ถ้ามองไกล มองดูก็เหมือนเหล็กนะครับทาเสร็จเนาะ อ่า เนี่ยผมก็จะมาทำเป็น เสาไฟสนามนะ ใช้แทนเหล็ก ไฟโซลาร์เซลล์ อ่าโซลาร์เซลล์ผมซื้อมาสองหลอด อันนี้เป็นท่อ ขนาดสองนิ้วครึ่งนะครับท่อ PVC สองนิ้วครึ่งแบบหนา จะมาใช้เป็นเสา สนามของ โคมไฟโซลาร์เซลล์แบบ ยู เอฟ โอ อันนี้ เก้าหมื่น วัตต์นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้การทาสีท่อ PVC ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกด ไลค์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเผื่อมีคลิปใหม่ๆทำอะไรผมก็จะมาทำให้ดูอีก สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ